อาหารจะรู้ว่า เราไม่ได้ทำราคาแพงเลย นะฮะ60 70 80จานเดียวก็มีครับ จานเดียวก็มีฮะ60 70 80ทะเล80อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นกับข้าวหรือมื้อเย็นถ้าเป็นอาหารฝรั่งก็จะอีกราคาหนึ่ง คือที่ผมพูดนี้ก็คือไม่อยากให้ทุกคนกังวลเรื่องราคานะ มาเลย
ไม่หรอกไม่ได้แพงจับต้องได้ค่ะ ลูกค้าสั่งอะไรคะ พิซซ่าเหรอ
อร่อยไหม อร่อยมากไหม
เหรอ
บีบคอไหม อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
มากแค่ไหน
มา
อร่อยมากแค่ไหนหรอ
โอ้ยเชียร์เจ็บคอ
หนูสั่งอะไรนะหนูสั่งอะไร หนูสั่งอะไรนะลูก
ชอบ
โอ้สั่งพิซซ่า บ้านอยู่สารคามค่ะไม่มีโอกาสอุดหนุนพี่บอยพี่แอนขอบคุณครับผม
เอามาแล้ว
เรียกพี่ๆบอกพี่ๆขา
พี่ขา
มาอุดหนุน น้องเพชร น้องพลอย ด้วยนะคะ ด้วยนะคะ
เออ อยากอายกินละ
ยังไงเป็นนะโรงแรมเดอะบอสกรีนโฮเทล จังหวัดมหาสารคามนะครับประเดิมงานแรกก็คือ งานแฟนมีตแอนอรดี ในวันที่ 6 ที่จะถึงนี้นะครับก็คืออีก2 วันนะ ใครที่มาไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้คือบัตรที่นั่งคือเต็มหมดแล้ว320ที่นั่งเต็ม นะครับแต่เราเปิดขายบัตรออนไลน์ให้ทุกท่านได้สนับสนุน และติดตามชมบรรยากาศในกลุ่มปิดนะครับ219 บาท กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยในหายเจ็บหรือยังลูกสงสารมากเลยเมื่อกี้
ตกเก้าอี้
ตกเก้าอี้เมื่อกี้ตกเก้าอี้
ใครตกเก้าอี้เมื่อกี้
เมื่อกี้ใครตกเก้าอี้ยกมือขึ้นเจ็บไหมลูก
เจ็บค่ะ
ใครตกเอาน้องเพชรเหรอ
น้องเพชรตก
เอาน้องเพชรหรือน้องพลอย
น้องเพชรตก
น้องเพชรตกเหรอลูก ดีขึ้นยังลูก ซนเหมือนเนี่ย
สวยไหม
บ๊ายบาย ขายบัตรได้บอกคุณย่าคุณยาย มาดูหนูนะน้องเพชรน้องพลอยจะมางานวันเกิดแม่แอนนะจะเซอร์ไพรส์ยังไงเนาะ
มีอะไรที่แม่เนี่ย
จะเซอร์ไพรส์ยังไงเนี่ยของขวัญ อ่ะเดินตามแม่สิลูกไป น้องเพชรเดินตามแม่ไปดูนู่นสิครับ เพชรนู่น ไปดูนู่นไป อันนี้ก็คือเป็นห้องประชุมนะครับห้องประชุมของเราเองเลย รับ เปิดให้เช่าสำหรับงานจัดเลี้ยงหรืออะไรต่างๆครับช่างแอร์
ไม่ใช่
ช่างแอร์ ช่างแอร์คู่ใจ ไปไหนไปด้วยทั้งขอนแก่นสารคาม นี่ก็จะเป็นเวทีครับมีวงดนตรีมี folk song มีได้ทุกคนได้ฟังเพลงแบบเต็มเต็มเลย1 ชั่วโมงใช่ไหมครับพิมพ์อ้อมไม้เมือง แล้วก็
พี่อ้อมประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็เวียงนฤมลอีก1 ชั่วโมงครึ่ง หรือ2 ชั่วโมง
เฟิร์สน้ำแข็ง
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะครับในวันที่6ที่จะถึงนี้นะ
ใครจะขึ้นเวที
ใครที่ยังไม่ซื้อกลุ่มปิดก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับแล้วจะถึงแอนบอย ครับ แล้วก็จะกลับขอนแก่นปะ วันนี้ทำพิธีไหว้ครู เขาก็จะไป ไหว้ศาล
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นห้องเก็บของครับ เครื่องทำน้ำแข็ง ฟรีซอาหาร
แม่ถือให้เดี๋ยวมันจะหก